แม่แกล้งน้องค่ะ ทำเป็นหลับใส่น้องนะคะ ตอนแรกก็เล่นกับน้องอยู่ดีๆล่ะค่ะ ก็เลยแกล้งหลับใส่น้องดูซิว่าน้องจะทำยังไง น้องก็ทำตาแป๋วใส่เราเลยค่ะ แม่อยากหยิบกล้องมาถ่ายน้องมากเลย แต่แม่แกล้งหลับอยู่กลัวน้องรู้ตัว พอสักพักน้องก็ทำท่าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ กล่อมตัวเองหลับไปด้วยเลย เป็นไงบ้างคะ เก่งไหมล่ะ ก็เลยทำเป็นแกล้งหลับไปก่อนว่าน้องจะทำยังไงต่อ พอสักพักน้องกล่อมตัวเองค่ะ เห็นอย่างภาพนี้เลยนะคะ กล่อมตัวเองสำเร็จด้วยนะคะ ใช้เวลาก็ไม่นานค่ะ สองนาทีกับสามนาทีอะค่ะ ไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะคะ ความน่ารักของน้องอะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นภาพที่น้องได้หลับแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ขอให้เอ็นดูน้องกันด้วยนะคะ